ขอต้อนรับทุกท่านเข้าสู่ Doctor INTIRA ออนไลน์คลินิก พบกันเป็นประจำทุกวันพฤหัสและอาทิตย์ ท่านใดเข้ามาแล้วทักทายกันได้นะคะ แล้วก็แชร์ออกเป็นสาธารณะค่ะ เพื่อเป็นการทำวิทยาทานร่วมกันนะคะ ให้เพื่อนเราและคนที่เรารักมีความรู้ในการดูแลตัวเองค่ะ ภารกิจของหมออินทิรานะคะ มีหน้าที่ในการดูแลคุณค่ะ ให้มีความอุดมสุขสมบูรณ์ทุกด้านในชีวิตอย่างยั่งยืนนะคะ เพราะสุดยอดความปรารถนาของมนุษย์ทุกคนค่ะ คือการมีสุขภาพที่แข็งแรงทั้งกายและใจนะคะ และมีวิธีคิดแบบเติบโตค่ะ ในวันนี้ค่ะ เราจะมาคุยกันเรื่องของการดูแลสุขภาพดวงตานะคะ เพราะว่าทุกท่านค่ะ มีดวงตาเพียงหนึ่งคู่ค่ะ ท่านจะต้องมีวิธีหรือมีความรู้ในการถนอมดวงตาคู่นี้ให้อยู่กับท่านไปตราบนานเท่านานนะคะ จากต่อเนื่องจากครั้งที่แล้วค่ะ หมอได้มาแบ่งปันในเรื่องของช่วงอายุกับสุขภาพดวงตานะคะ งั้นจะพบได้บ่อยคือปัญหาในเรื่องภาวะสายตาที่ผิดปกติค่ะ เพราะงั้นวันนี้เราจะมีความรู้กันค่ะว่าเมื่อไหร่ค่ะ เราจะรู้ได้อย่างไรว่าเมื่อไหร่เราจะต้องสวมใส่แว่นสายตานะคะ มันจะมีสัญญาณในการบอกค่ะ ว่าถ้าท่านมีอาการเหล่านี้ค่ะ มีสัญญาณเตือนเหล่านี้เนี่ยให้ท่านต้องไปพบจักษุแพทย์นะคะ เพื่อตรวจวัดสายตาโดยละเอียดค่ะ ว่าท่านมีโอกาสหรือมี ความจำเป็นค่ะที่จะต้องสวมใส่แว่นสายตาแล้วนะคะ สัญญาณมีดังต่อไปนี้ค่ะ สัญญาณแรกค่ะ ก็คือท่านจะมีอาการตาอ่อนล้าเวลาท่านใช้สายตาเยอะนะคะ โดยเฉพาะเวลาใช้สายตากับหน้าจอคอมพิวเตอร์ หรือเครื่องมืออุปกรณ์เทคโนโลยีต่างๆค่ะ เนื่องจากเรามีการเพ่ง เยอะนะคะ ต้องใช้สายตาในการเพ่งในการจ้องในการมอง หรือในการโฟกัสภาพ ในคนปกติจะมีความสามารถในการปรับตัวในการใช้งานน่ะได้อย่างดีนะคะ แต่ว่าท่านที่มีปัญหาว่าใช้งานไปสักระยะหนึ่งแล้ว แล้วมีอาการกล้ามเนื้อตาอ่อนล้า รู้สึกว่าปวดกระบอกตานะคะ รู้สึกอ่อนล้าตา บางท่านเนี่ยปวดศีรษะด้วยนะคะ ท่านจะต้องไปพบจักษุแพทย์เพื่อตรวจสุขภาพดวงตาค่ะนะคะ สัญญาณข้อที่สองค่ะ คือท่านจะต้องใช้แสงสว่างมากกว่าปกติในการทำงาน ในการใช้สายตาในการอ่านหนังสือนะคะ เขาพบว่าในคนที่อายุเกิน หกสิบ ปีขึ้นไปค่ะ จำเป็นจะต้องใช้แสงสว่างมากกว่าคนที่อายุในช่วง ยี่สิบ ปีเนี่ยมากถึง สาม เท่านะคะ งั้นเวลาเราใช้สายตาในการอ่านหนังสือเนี่ย ถ้าท่านจะต้องใช้แสงสว่างเปิดไฟจ้าเลยนะคะ แปลว่าท่านเองเนี่ยมีสัญญาณเตือนแล้วค่ะว่าท่านต้องไปตรวจเช็คสภาพสายตานะคะ ว่ามีปัญหาในเรื่องของภาวะสายตาผิดปกติหรือเปล่านะคะ สัญญาณข้อที่สามค่ะคือจะต้อง ใช้ระยะห่างในการมองค่ะ อย่างเช่นเวลาปกติแล้วเนี่ยระยะที่ปกตินะคะในการที่อ่านหนังสือเนี่ยค่ะคือระยะที่ไม่เกิน สิบสี่ นิ้วนะคะ ไม่เกิน สิบสี่ นิ้ว แต่ถ้าท่านจะต้องยืดมือยืดแขนออกไปไกลสุดเลยค่ะ ไกลบางคนออกไปเนี่ยโอ้โหสุดแขนเลยจึงจะมองเห็นอย่างเงี้ย ท่านจะต้องตรวจเช็คสภาพสายตาแล้วนะคะ มักจะมีภาวะสายตายาวตามวัยตามอายุค่ะ เขาเรียกว่าภาวะสายตายาวในผู้สูงอายุนะคะ ท่านจะต้องใส่สวมแว่นเลนส์บวกช่วยในการอ่านหนังสือนะคะ สัญญาณต่อไปคือท่านมีอาการปวดศีรษะ ปวดกระบอกตาบ่อยๆ เมื่อใช้สายตาไปสักระยะหนึ่งนะคะ เนื่องจาก ท่านจะต้องใช้ความสามารถในการโฟกัสหรือการเพ่งจ้องเพื่อให้ภาพเนี่ยมันคมชัด เมื่อเราใช้ไปนานๆ ทำให้กล้ามเนื้อตากล้ามเนื้อในการโฟกัสภาพเนี่ยมันทำงานมากเกินไปนะคะ ท่านจะปวดกระบอกตา ปวดศีรษะ บางท่านเนี่ยปวดร้าวมาท้ายทอยนะคะ ปวดลงมาถึงคอบ่าไหล่เลยนะคะ งั้นอาการเหล่านี้จะต้องไปพบจักษุแพทย์นะคะ ต่อมาคือ ท่านเป็นกลุ่มคนที่ไม่ทานสารอาหารที่มีผลที่ช่วยในการบำรุงจอตานะคะ ซึ่งอยู่ในพวกผักใบเขียวค่ะนะคะ ผักสีเหลือง สีสีส้มนะคะ ผักเนี่ยหมอเคยอธิบายแล้วว่าเราต้องทานผักผลไม้ให้ครบ ห้า สีนะคะ เพราะว่ามีสารต้านอนุมูลอิสระ มีเบต้าแคโรทีนนะคะ มีตัวช่วยในการเป็นเขาเรียกสุดยอดอาหารในการบำรุงจอประสาทตานะคะ ผักที่เป็นเขาเรียกว่า superfood ที่มีสารอาหารคือลูทีนซีแซนทีนมากนะคะ ก็คือผักแคลนะคะ ท่านใดเคยทานผักแคลรู้จักผักแคลนะคะ เขียนมาบอกกันนะคะว่าท่านแบ่งปันประสบการณ์กันได้ว่าท่านเนี่ยทานแล้วเนี่ยช่วยบำรุงดวงตาบำรุงสายตาท่านได้อย่างไรนะคะ เขาพบว่าผักแคลหนึ่งถ้วยมีลูทีนซีแซนทีนเนี่ยมากถึง ยี่สิบหกจุดห้า มิลลิกรัมนะคะ เทียบกัน ในหนึ่งถ้วยที่เท่ากันเนี่ยถ้าเราเทียบกับแครอทหนึ่งถ้วยเนี่ยมีสารอาหารที่บำรุงจอตาเนี่ยน้อยกว่าหนึ่งมิลลิกรัมแค่นั้นเองนะคะ เพราะงั้นถ้าท่านฉลาดในการเลือกอาหารที่เหมาะสมในการบำรุงจอตาเนี่ยจะช่วยถนอมดวงตาของท่านให้สดใสแล้วก็มองเห็นชัดแจ๋วนะคะ สัญญาณถัดไปคือเวลาท่านมองหลอดไฟนะคะ โดยเฉพาะเวลาท่านใช้สายตาในกลางคืนค่ะ แล้วมองเห็นแสงไฟเนี่ยมันแตก จ้าออกนะคะ เป็นแฉกออกไปหรือเป็นแสงสีรุ้งนะคะ หรือแสงเป็นวงวงรอบหลอดไฟนะคะ แบบนี้ค่ะ โดยมากมักจะเจอในภาวะสายตาเอียงนะคะ หมอแนะนำว่าจะต้องไปพบจักษุแพทย์เพื่อตรวจวัดค่าสายตานะคะ สัญญาณถัดไปคือในคนที่อายุเกิน เขาเรียก หกสิบ ปีขึ้นไป มีภาวะมีโรคตาส่วนใหญ่เนี่ยเป็นความเสื่อมตามวัยตามอายุคือตามอายุไขตามประสบการณ์การใช้งานนะคะ ในผู้สูงวัยที่อายุเกิน หกสิบ ปีขึ้นไป ควรจะไปพบจักษุแพทย์เพื่อตรวจสุขภาพดวงตาอย่างน้อยปีละหนึ่งครั้งค่ะ เพราะว่ามักจะมีภาวะสายตายาวนะคะ สายตาเอียงนะคะ แล้วก็บางท่านมีสายตาสายตาสั้นร่วมด้วยนะคะ โรคที่ตามมาที่เจอได้บ่อยอีกคือต้อกระจก ต้อหินนะคะ แล้วก็จอประสาทตาเสื่อมในผู้สูงวัยนะคะ เพราะฉะนั้นถ้าท่านมีความรู้ในการ เอ่อ ทราบนะคะว่าสัญญาณเตือนอะไรบ้างที่ท่านต้องไปพบจักษุแพทย์ และสัญญาณอาการเหล่านี้มันเป็นการบ่งบอกว่าท่านเนี่ยเป็นกลุ่มเสี่ยงนะคะ จะต้องไปตัดแว่นสายตาสวมใส่แล้วนะคะ ทีนี้พอเวลาเราใส่แว่นสายตาค่ะ แล้วเราจะรู้ได้ยังไงอะคะว่า แว่นที่เราใส่เนี่ยมันถึงเวลาจะต้องเปลี่ยนแว่นอันใหม่แล้วนะคะ เมื่อไหร่จะต้องเปลี่ยนแว่นสายตาอันใหม่นะคะ ก็จะมีสัญญาณเตือนเช่นกันค่ะ อย่างแรกเลยนะคะ ก็คือ มองไม่ชัดเจนละ จากเดิมแว่นที่เคยใส่เนี่ย บางครั้งเนี่ยเขาเรียกว่าค่าสายตาเราเปลี่ยนไป แว่นกำลังของแว่นเนี่ยมันไม่แก้ค่าสายตาของเราที่เปลี่ยนไปนะคะ เพราะฉะนั้นเราจะต้องไปวัดสายตาใหม่ ตัดแว่นอันใหม่นะคะ อันที่หนึ่งคือมองไม่ชัดนะคะ สองคือปวดศีรษะ เป็นจากการที่ท่านเพ่งจ้อง เพื่อที่จะพยายามโฟกัสภาพให้ชัดนะคะ อันนี้ก็ต้องไปเปลี่ยนแว่นสายตาอันใหม่เช่นกันนะคะ สัญญาณข้อที่สามคือ มองเห็นภาพซ้อนค่ะ ภาพมันจะเหลื่อมๆซ้อนๆกัน อันนี้มักจะเจอในคนที่มีภาวะสายตาเอียงนะคะ หรือมีภาวะต้อกระจกนะ อันนี้ก็ต้องเป็น อ๋อ เขาเรียกว่าเป็นปัจจัยส่งเสริม เป็นสัญญาณที่บอกว่าต้องเปลี่ยนแว่นสายตาอันใหม่ละ ถ้าเปลี่ยนแว่นอันใหม่แล้วไม่ชัดก็ต้องตรวจหาสาเหตุนะคะ บางท่านเนี่ยเป็นโรคอื่นๆ พบเจอโรคอื่นๆ จะได้รีบรักษาให้ทันท่วงทีนะคะ สัญญาณที่สี่คือ ตัวเลนส์ของแว่นตาเนี่ยมันเป็นรอยขีดข่วนนะคะ เพราะงั้นเวลามีแสงมาตกกระทบที่ตัวเลนส์ของแว่นเนี่ย แสงมันจึงไม่รวมกันนะคะ แสงมันแตกกระจายกระเจิง กระเจิงออกไปค่ะ แสงมันจะแตกออกไป เพราะงั้นสิ่งที่ท่านมองเห็นคือเวลามองเห็นหลอดไฟหรือมองภาพเนี่ยภาพจะเบลอ หรือมองหลอดไฟแสงจะแตกกระจายออกนะคะ เหมือนเป็นแสงรุ้งออกไป ภาพไม่โฟกัสนะคะ ถ้าเป็นแบบนี้จะต้องเปลี่ยนแว่นอันใหม่นะคะ เพราะฉะนั้นท่านจะต้องเอ่อถนอมดูแลแว่นตาให้ถูกวิธีนะคะ แนะนำว่าควรจะเอาด้านที่เป็นเลนตาเนี่ย พลิกขึ้นนะคะ ไม่ควรวางถูไปกับพื้นของวัตถุนะคะ โดยเฉพาะพื้นโต๊ะนะคะ โต๊ะทำงานเนี่ยไม่ควรเอาด้านที่เป็นเลนตาเนี่ยวางถูไปกับพื้นนะคะ แล้วควรที่จะทุกครั้งเนี่ยเวลาใช้งานแว่นตาเสร็จ ให้เอาผ้าเช็ดเลนเนี่ยห่อตัวเลนไว้ แล้วก็พับเก็บขาแว่นนะคะ และสวมในกล่องใส่แว่นนะคะ ให้เรียบร้อยเพื่อป้องกันรอยขีดข่วนนะอ่ะ สัญญาณสุดท้ายก็คือเราเปลี่ยนไปตาม เทรนด์นะคะ ตามเขาเรียกว่าตามแฟชั่น ตามวัตถุประสงค์ของการใช้ชีวิตของเรานะคะ บางท่านเนี่ยเปลี่ยนเพราะว่าอะไร เพราะว่าในเรื่องเหตุผลของการทำงานหรือหน้าที่การงาน การสวมแว่นตาเนี่ยเป็นหนึ่งในภาพลักษณ์ที่ท่านเนี่ยได้สื่อสารตัวท่านออกไปให้กับผู้อื่นได้รับรู้นะคะ บางท่านต้องเปลี่ยนแว่นเมื่อเปลี่ยนหน้าที่การงานนะคะ สังเกตว่าแว่นตาเนี่ย ในบางอาชีพเนี่ยช่วยส่งเสริมบุคลิกเขาให้มีความน่าเชื่อถือมากขึ้นนะคะ หรือในบางอาชีพเนี่ยจะต้องทำงานกลางแจ้ง หรือทำงานกับหน้าจอคอมพิวเตอร์ ก็จำเป็นต้องสวมใส่แว่นเลือกเลนส์ชนิดของเลนส์แว่นตาเนี่ยให้ถนอมดวงตาให้ถนอมสายตานะคะ หรือบางท่านเนี่ยเปลี่ยนไปตามเทรนด์ของแฟชั่นตามยุคตามสมัยนะคะ ก็เป็นเหตุผลที่จะต้องเปลี่ยนแว่นตาอันใหม่นะคะอ่ะเมื่อเรารู้แล้วค่ะ เรามีความรู้แล้วว่าเมื่อไหร่ต้องใส่แว่นตา เมื่อไหร่จะต้องเปลี่ยนแว่นสายตาอันใหม่นะคะ เพราะงั้นการที่ใส่แว่นตาเนี่ยก็คือเป็นการแก้ไขภาวะสายตาผิดปกติที่ปลอดภัยที่สุดนะคะ คนเราปกติเวลามองเห็นเนี่ยค่ะ เวลาแสงผ่านเข้าไปในลูกตาแล้วเนี่ย ก็จะเป็นแสงแล้วก็ไปตกอยู่ตรงตรงจุด เขาเรียกว่าจุดภาพชัดนะคะ ตรงนี้ ที่จอประสาทตาพอดีแล้วก็รวมแสงได้พอดีภาพจึงเห็นคมชัดนี่คือคนที่มองเห็นสายตาปกตินะคะแต่ถ้าคนสายตาสั้นดูภาพแรกนะคะภาพซ้ายมือแสงจะไปรวมกันและตกอยู่ตรงหน้าจุดภาพชัดของจอประสาทตานะคะส่วนคนที่สายตายาวแสงเนี่ยมันไปตกอยู่หลังของจอประสาทตานะคะทำให้มองเห็นภาพไม่คมชัดเรามาดูกันค่ะว่าคนที่มีภาวะสายตาผิดปกติต่างๆเขาเห็นภาพยังไงอ่ะตัวท่านมองเห็นภาพแบบไหนคะท่านเช็คได้เลยนะคะถ้าคนสายตาปกติต้องเห็นภาพคมชัดทุกระยะนะคะคือใกล้กลางไกลเนี่ยเห็นชัดหมดเลยนะคะคนสายตาสั้นจะมีปัญหาในการมองไกลมองไกลไม่คมชัดภาพจะเบลอนะคะแต่มองใกล้อ่านหนังสือเนี่ยจะพอมองได้เด็กบางคนสายตาสั้นมากเนี่ยหน้าแทบจะต้องเอาแนบติดจอเลยนะคะเพราะว่าเขามองใกล้ชัดแต่มองไกลมองไม่เห็นนะคะ สายตายาวสายตายาวจะมีปัญหาคือมองไกลเนี่ยมองไกลเนี่ยบางคนบอกว่าอ่ะสายตายาวจะมีปัญหาคือมองใกล้เนี่ยไม่ชัดแต่บางคนโชคดีหน่อยมองไกลก็พอมองเห็นอันนี้พอใช้ชีวิตได้นะคะส่วนสายตาเอียงภาพมันจะเหลื่อมซ้อนกันภาพจะไม่คมชัดเลยนะคะสักมิติเดียวนะคะหมอจะให้ดูภาพอย่างนี้คนสายตาเอียงอ่าให้ดูภาพอันนี้จะเห็นชัดมากเลยโดยเฉพาะกลางคืนคนสายตาเอียงจะมีปัญหาในการมองแสงไฟหลอดไฟมากๆเลยนะคะแสงมันจะแตกกระเจิงกระจายออกแบบนี้ค่ะเป็นเส้นๆนะคะเหมือนแสงแตกออกไปนะภาพไม่คมชัดบางคนเห็นเป็นวงๆนะคะเป็นแสงฉีกออกไปเป็นรัศมีแผ่ออกไปเลยภาพไม่รวมกันนะคะมีปัญหาในการขับรถตอนกลางคืนนะที่ท่านสามารถทดสอบได้เองค่ะว่าท่านมีภาวะสายตาเอียงหรือเปล่านะคะโดยการปิดตาทีละข้างวิธีการปิดตาคือใช้อุ้งมือค่ะส่วนนี้ปิดตาแล้วก็เช็คทีละข้างนะคะท่านมองไปค่ะคนที่มองเห็นปกติ จะต้องมองเห็นเส้นคมชัดเท่ากันทุกเส้นนะคะทั้งความคมชัดและสีเท่ากันทุกเส้นนะคะแล้วลองสลับปิดอีกข้างค่ะแล้วก็เช็คทีละข้างนะคะคนที่มีภาวะสายตาเอียงจะมองเห็นชัดแค่บางเส้นค่ะนะคะส่วนเส้นตรงตำแหน่งที่มีองศาที่เอียงเนี่ยเส้นมันจะเบลอนะคะหรือสีเนี่ยมันจะไม่คมชัดสีมันจะเพี้ยนไปนะคะท่านเช็คได้เลยว่าท่านมีภาวะสายตาเอียงไหมอันนี้ท่านตรวจสอบได้เองที่บ้านนะคะว่ามีภาวะสายตาเอียงหรือเปล่าถ้าพบว่ามีปัญหาเหล่านี้แนะนำให้รีบไปพบจักษุแพทย์เพื่อตรวจเช็คสภาพดวงตาโดยด่วนนะคะะสิ่งที่ต้องรู้ค่ะเมื่อเราไปตัดแว่นตาสิ่งที่เราต้องรู้คือ เวลาคุณหมอตรวจวัดสายตาให้ท่านค่ะจะเขียนใบสำหรับเอาให้ไปประกอบแว่นใช่ไหมคะเพื่อไปตัดแว่นอ่ะหมอจะแนะนำค่ะเพราะว่าท่านจะได้มีความรู้ว่าค่าเหล่านี้มันแปลว่าอะไรนะคะ ด้านบนค่ะตารางด้านบนสุดนะคะตารางด้านบนคือตาราง A เขียนว่าตัว R คือ right eye คือตาข้างขวาค่ะ ช่องที่หนึ่ง sphere คือค่าสายตานะคะ ระดับค่าสายตา ถ้าเป็นลบแปลว่ามีภาวะสายตาสั้นค่ะ ถ้าเป็นเครื่องหมายบวก แปลว่ามีภาวะสายตายาวนะคะ ช่องที่สอง cylinder คือมีค่าสายตาเอียงนะคะ และช่องที่สามที่เขียนว่า axis ก็คือองศาของการของสายตาเอียงนะคะ เพราะงั้นตาตารางแรกค่ะ ตาราง A ด้านบนนะคะ แปลความหมายได้ว่าตาข้างขวา มีภาวะสายตาสั้น เจ็ดสิบห้า ไดออปเตอร์ และร่วมกับสายตาเอียง เจ็ดสิบห้า ไดออปเตอร์ ที่แกน สิบ องศานะคะ มาดูตารางข้างล่างค่ะ ตาราง B left eye ตาซ้ายค่ะ มีภาวะสายตาสั้น หนึ่งร้อยห้าสิบ ไดออปเตอร์ ร่วมกับสายตาเอียง เจ็ดสิบห้า ไดออปเตอร์ ที่แกน สิบ องศานะคะ เมื่อท่านมีความรู้แล้วว่าวิธีการอ่านค่าสายตาที่คุณหมอตาเนี่ยเขียนให้ท่านนะคะ ว่ามันแปลความหมายว่าอะไรนะคะ เวลาท่านไปตัดแว่น ท่านจะได้ทราบว่าแว่นที่ร้านแว่นตัดให้เนี่ยตรงกับค่าสายตาที่แท้จริงของท่านหรือเปล่านะคะ เพราะว่าอะไรเวลาท่านได้แว่นมาปุ๊บท่านหมอแนะนำว่าให้ท่านเนี่ยแจ้งที่ร้านว่าให้ช่วยวัดเลนส์ให้หน่อยว่าเลนส์ที่ตัดให้เนี่ยเป็นค่าสายตาเท่าไหร่และท่านเอามาเทียบกันนะคะ กับใบที่คุณหมอตาเขียนให้ท่านนะ ถ้าท่านมีความรู้ในการอ่านค่าสายตาได้อย่างถูกต้อง ท่านจะได้รู้ว่าแว่นที่ท่านไปตัดเนี่ยตรงกับกำลังสายตาที่แท้จริงของท่านไหมนะคะ เพื่อป้องกันปัญหาคือปัญหาคือที่มักจะเจอบ่อยนะคะ ก็คือเวลาตัดแว่นแล้วเอามาใส่จริงไม่ได้ มองไม่ชัดเลย เวียนศีรษะปวดหัวปวดกระบอกตา บางบางท่านเนี่ยร้ายแรงถึงขนาดคลื่นไส้อาเจียนนะคะ คลื่นไส้อาเจียน โดยเฉพาะเลนส์ progressive เนี่ยจะมีปัญหาในการเดิน บางคนเดินตกบันได ก้าวข้ามพลาดนะคะ บันไดผิดผิดพลาดนะคะ งั้นเรื่องที่ต้องรู้อีกอันหนึ่งก็คือ เวลาไปตัดแว่นค่ะ มันจะมีตรงกลางเนี่ย เวลาคุณหมอเขาจะใช้ไฟฉายส่องนะคะ ให้ให้ท่านมองไฟฉาย จะแสงจากไฟฉายจะตกตรงกลางของรูม่านตาระยะระหว่างรูม่านตาเนี่ยนะคะ เราจะต้องวัดออกมาว่ามีความกว้างกี่มิลลิเมตรนะคะ เวลาเราสวมใส่แว่นตาก็เช่นกันค่ะ จุดตรงกลางของโฟกัสที่เลนส์จะต้องตกตรงกลางของรูม่านตาทั้งสองข้างนะคะ ตกพอดีนะคะ และจะต้องมีระยะระหว่างขอบขอบเลนส์ด้านล่าง ถึงตรงกลางรูม่านตาเนี่ยมีความสูงเท่าไหร่นะคะ และความสูงระหว่างขอบเลนส์ นะคะ ขอบเลนของขอบขอบเลนด้านบนกับขอบเลนด้านล่างสูงเท่าไหร่ มีประโยชน์ในการหาจุดตรงกลางในการจุดรวมภาพจุดรวมภาพโฟกัสที่เลนตานะคะ เพราะว่าอะไรถ้ามันไม่ตรงกันระหว่างตรงกลางของเลนแว่นตา กับตรงกลางรูม่านตาปัญหาที่เกิดคือหนึ่งภาพไม่คมชัด ท่านแล้วก็อันที่สองคือท่านจะ เวียนศีรษะคลื่นไส้อาเจียนนะคะ แล้วก็จะรู้สึกว่าใส่แว่นแล้วไม่สบายตานะคะ ต้องเปลี่ยนแว่นอันใหม่ อันนี้สำคัญมากนะคะงั้นเวลาทุกครั้งที่ท่านไปตัดแว่นตา ท่านจะต้องดูด้วยค่ะว่าร้านแว่นนะคะเขาวัดเขาเรียกระยะห่างของจุดรูม่านตา และ mark mark จุดไว้ที่เลนตาที่แว่นตากรอบแว่นตาท่านหรือเปล่านะคะอ่าต่อไปค่ะ การเลือกชนิดแว่นตาเลนเลนของแว่นตาก็มีประโยชน์นะคะ ที่ใช้กันเป็นปกติแพร่หลายทั่วไปคือเลนชั้นเดียวนะคะ ใช้แก้ภาวะสายตาสั้นสายตายาวสายตาเอียงนะคะ ก็คือมองเห็นระยะเดียวนะคะ ที่ใช้ ถัดมามากก็คือเลนสองชั้น เคยเห็นนะคะ พื้นที่ด้านบนเอาไว้มองไกล และจะมีเลนเล็กๆอะค่ะ อยู่ด้านล่างแต่เราจะเห็นขอบเลนนะคะ อันนี้ค่ะใช้สำหรับอ่านหนังสือมองใกล้ แต่ปัญหาคือเลนประเภทนี้พอใส่แล้วเนี่ยรู้เลยนะคะว่าเรามีภาวะสายตายาวในผู้สูงวัย บางท่านบอกโหยไม่อยากให้ใครรู้เลยว่าเราเนี่ย อ่าเขาเรียกอะไรสูงวัยแล้วนะอ่าใส่แล้วมันทำบ่งบอกอายุนะคะ หลายท่านก็จะแก้ปัญหาโดยการเลือกเลนส์ progressive เดี๋ยวหมออธิบายให้ฟังต่อไปนะคะ เลนส์ progressive เป็นแบบนี้ เลนส์ progressive ก็คือในตัวความกว้างของเลนส์เนี่ยค่ะ มันจะมีกำลังของเลนส์เนี่ยไล่ระดับมาจากขอบเลนส์ด้านบน ไล่ระดับลงมาด้านล่าง โดยที่ไม่เห็น รอยขอบเขาเรียกรอยต่อของเลนส์นะคะ เชื่อมกันเป็นเนื้อเดียวกันนะคะ เพราะฉะนั้นท่านจะต้องทดสอบก่อนตัดแว่นเลนส์ progressive ทุกครั้งว่าท่านใส่ได้ไหม ไม่เวียนศีรษะไม่คลื่นไส้อาเจียนนะคะ เพราะมีหลายท่านเนี่ยไปตัดเลนส์ progressive ราคาเป็นหลักหมื่นนะคะ แต่ท้ายที่สุดแล้วใส่ไม่ได้ คลื่นไส้อาเจียนนะคะ และมีปัญหาในการก้าว เดินลงบันได ก้าวข้ามพลาดเกิดอุบัติเหตุได้นะคะ เรามาดูอีก เลนส์อ่าเลนส์สีต่างๆอ่าเลนส์สีแต่ละสีแตกต่างกันยังไงสำหรับท่านที่ต้องการใส่เพื่อเอ่อเพื่อให้มันดูแบบทันสมัยนะคะ แล้วก็ตอบโจทย์กับวิถีชีวิตของท่าน เลนส์สีเหลืองเนี่ยจะช่วยตัดแสงลดแสงจ้าได้นะคะ ตัดแสงสีฟ้าได้นะคะ เพราะฉะนั้นเหมาะกับในวันที่มันมีเมฆมากอ่าใส่ได้ค่ะ ใส่เลนส์สีเหลืองเลยก็จะดูแบบว่าทันสมัยนะ แล้วก็ช่วยถนอมดวงตาท่านด้วยนะคะ เลนส์สีฟ้าช่วยอะไร ช่วยลดแสงสะท้อน เวลาแสงมันสะท้อนมาที่ตัวเลนส์ตา จะสะท้อนกลับออกไปไม่เข้าไปทำลายลูกตาท่านนะคะ ท่านใส่แล้วท่านจะสบายตามากขึ้นนะคะ รู้สึกว่าภาพเนี่ยมันนวลตาสบายลูกตานะคะ ต่อไปเลนส์สีเทาค่ะ เลนส์สีเทาจะช่วยกรองแสงนะคะ ช่วยกรองแสง ช่วยตัดแสงจ้าออกนะ เวลาท่านทำกิจกรรมกลางแจ้งนะ และช่วยทำให้เห็นมองสีวัตถุเนี่ยก็ยังคงเดิม สีไม่เพี้ยนนะคะ ไม่เปลี่ยนแปลงนะ แล้วก็เลนส์สีชนิดที่ใช้กันเยอะและพบเจอบ่อยในชีวิตประจำวันคือเลนส์สีชาค่ะ หรือสีน้ำตาล อันเนี้ยจะทำให้เพิ่มวิสัยทัศน์ในการมองเห็น ทำให้เห็นภาพได้ดูเป็นธรรมชาติมากขึ้น และช่วยตัดแสงจ้าออกไป ช่วยถนอมดวงตา ทำให้เรามองเห็นภาพได้คมชัดขึ้นโดยที่ไม่แสบตานะคะ แล้วก็เหมาะกับคนที่ใส่สำหรับขับรถค่ะ อันนี้ให้เลือกเลนส์ที่ เป็นสีชาหรือเป็นสีน้ำตาลนะคะอ่าวันนี้ค่ะ หวังว่าความรู้ที่หมอนำมาแบ่งปันจะมีประโยชน์กับท่านในการดูแลตัวเองนะคะ เพื่อที่ท่านจะได้มีความรู้ในการถนอมดวงตาคู่นี้ให้อยู่กับท่านไปตราบนานเท่านานค่ะ พบกับ Doctor INTira ออนไลน์คลินิกนะคะ ได้เป็นประจำทุกวันพฤหัสและวันอาทิตย์ค่ะ ท่านใดมีคำถามปัญหาข้อสงสัยนะคะ ท่านสามารถเพิ่มเพื่อนโดยการสแกน คิว อาร์ Code ค่ะ มาที่ Line แอท Doctor INTira นะคะ หมอสามารถเป็นหมอประจำตัวคุณค่ะ ดูแลคุณได้ทุกที่ตลอดเวลาไม่ว่าคุณอยู่ที่ใดบนโลกใบนี้นะคะ ความสุขของคุณให้หมออินทิราช่วยดูแล พบกันใหม่ครั้งหน้า สวัสดีค่ะ